ครับสวัสดีครับผมประเสริฐผู้ค้ำนะครับ วันนี้พามาชมองุ่นพันธุ์ไซมัสคัทที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็โตมากแล้วครับ สองพวงคู่นี่ครับสองพวงคู่ใหญ่นะครับนี่ ใหญ่มากนะครับ นี่ ใหญ่มากครับ นี่ครับ ต้นต้นก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ต้นยังเล็กอยู่ นู่นต้น ต้นยังเล็กอยู่เลยครับ นู่นต้น ต้นไม่โตเท่าไหร่นะครับ ลูกเยอะเหมือนกันนะครับ นี่นี่ครับ ลูกเยอะเหมือนกัน ปลูกได้สิบสองเดือนแล้วครับต้นนี้ นี่ครับต้นนี้ก็ นี่ก็พวงหนึ่งครับใหญ่แล้วครับพวงนี้ก็ใหญ่หลายแล้วครับนี่ พวงนี้ก็ใหญ่หลายแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้หลายพวงอยู่ครับต้นนี้ เกือบ อ่าเกือบสิบพวงแล้วครับต้นนี้สิบพวง น่าจะได้นะครับ แต่ว่าต้นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ ถือว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะนี่ครับพวง พวงนี้ก็ใหญ่อยู่ครับนี่ ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ถือว่าใหญ่อยู่ครับอ่านี่กับพวงนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ บ่ได้ฉีดยานะครับนี่ ยาบ่ได้ฉีด ปลูกแบบธรรมชาติครับ พวงนี้ก็ถือว่าใหญ่มากครับ ใหญ่มากนี่ครับ ได้เกือบสิบพวงแล้วครับผมว่า อยู่นี่ก็สี่พวงแล้วครับนี่ นี่ก็สี่พวง สี่พวงนี่ครับ ฝั่งนี้ก็สี่พวงใหญ่ๆครับนี่ พวงใหญ่ๆนี่ครับพวงใหญ่ๆครับ ทางฝั่งพุ่นก็ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด กับสิบพวงครับต้นนี้ได้สิบพวงประมาณสิบพวงครับต้นนี้ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับได้สิบพวงนะครับถึงว่าต้นจะบ่ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ โอ้ ถือว่าได้ใหญ่อยู่ได้หลายอยู่ครับสิบพวงต้นนี้ นี่แหละครับองุ่นพันธุ์ไซมัสคัทนะครับเนาะ ถือว่า ดกอยู่ครับ ปลูกได้กินครับ ปลูกหน้าบ้านครับ พิกัดปลูกอยู่ร้อยเอ็ดครับ บ้านราชธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ภาคอีสานบ้านเฮาปลูกได้ครับ มีหน่วยแน่นอนครับ อันนี้ต้น ต้นปลูกได้สองปีแล้วครับต้นนี้ ก็มีลูกอยู่คือกันครับ นี่ครับต้นนี้ก็มีคือกันนี่ นี่ครับ ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ ยังบ่ทันสุกอีกประมาณ ประมาณจัก ยี่สิบห้ามื้อครับ ประมาณหนึ่งเดือนนี่แหละครับ อีกประมาณหนึ่งเดือน ก็น่าจะสุกครับ ได้กินอยู่ครับ ในต้นนี้ก็มี มีหลายพวงอยู่ ตกสิบพวงอยู่ครับ อันนี้ก็แม่นครับนี่ ย้อนแสงจะบ่ค่อยเห็น นี่แหละครับ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยครับ นี่ นี่ครับบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้านเลยครับ นี่อีกพันธุ์หนึ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้บ่รู้ว่าพันธุ์หยังครับ นี่เริ่มเข้าสีแล้วครับ นี่ นี่ นี่พันธุ์หนึ่ง มีหลายต้นครับ หน้าบ้านนี่รู้สึกว่าจะหาต้นแล้วครับ หาต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้น อู้ต้นหนึ่งครับ หน้าบ้านหกต้นครับ ก็ถือว่าได้กินครับนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ ตัวนี้บ่รู้ว่าพันธุ์หยังครับ ออกสีติด อ๋อ จะเข้าสีแล้วครับ ตอนนี้เริ่มจะเข้าสีแล้ว อันนี้ก็พันธุ์ไซมัสคัทครับ ต้นนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ ไซมัสคัทเหมือนกันนะครับ นี่ อ่า ตัวนี้ก็พันธุ์ไซมัสคัทครับ แต่ว่า เห็นใบเป็นหูเป็นหูนี่แมงจีนูนกินนะครับ เพราะว่าบ่ได้กางมุ้งนะครับ ถ้ากางมุ้ง แมงจีนูนกินใบดีดีครับนี่ เบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนี่พุ่น โอ้โห เต็มเลยครับ <laughs> เป็นหูใบหมดเลย นี่แหละครับ บ่มีมุ้งกาง บ่ทันได้เฮ็ดมุ้งกางครับ หลังคาก็เฮ็ดแล้ว แต่บ่ทันได้มุงดีครับ นี่ครับ ใบเป็นหูเบิดแล้วครับ แมงจีนูนกินใบครับ นี่ครับต้นนี้ต้น ต้นนี้ครับ นี่นะครับต้น บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ ต้นบ่ใหญ่ครับนี่ แต่ก็มีหน่วยอยู่ครับพุ่นหน่วย พุ่นนี่ครับพุ่น ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ นี่ไซมัสคัดนะครับนี่อันนี้ก็ไซมัสคัดนะครับนี่ นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม ปลูกไว้หน้าบ้านครับ สี่ห้าหกหกต้นครับ หกต้นนะครับปลูกไว้หน้าบ้านหกต้น นี่แหละครับ พวงสวยๆครับนี่ พวงสวยๆครับป้า นะครับ ปลูกได้กินครับหน้าบ้านปลูกได้กินแน่นอนครับ ใส่มัดคัดนะครับนี่เห็นบ่ครับ เลย สวยงามครับผม นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับผมสวัสดีครับ